วันนี้พี่ยักษ์จะไปกินข้าวป่าทุกคน คือแบบว่าเบื่อบรรยากาศที่บ้านนะครับ โอ้ยบางคำเขาดูตัวยังไงมึงดูนะโอ้นี่ หมกหน่อไม้ใส่หมูพี่น้อง
ตอนนี้มีหยังมาให้
หยัง
รับตา
ยังอยาก สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับสันขวานยักษ์นะครับ คือวันนี้นะครับผมเห็นไหมเรามีกล่องข้าวเหนียวติบน้อยนะครับ วันนี้พี่ยักษ์จะไปกินข้าวป่าทุกคน คือแบบว่าเบื่อบรรยากาศที่บ้านนะครับ อยากเข้าไปกินข้าวในป่านะครับ ผมวันนี้เราก็ มีข้าวเหนียวนะครับผมแล้วก็มีกับข้าวนิดหน่อยนะครับ ผมแต่เราจะไปนั่งกินในป่ากันวันนี้นะครับ คือน้องๆผู้ชมถามกันเข้ามาเยอะมากเวลาพี่ยักษ์แดกข้าวพี่ยักษ์แดกเยอะขนาดไหน ก็ไม่ค่อยจะเยอะหรอกก็กินข้าวทีละติบอะครับผมก็กล่องเนี้ยก็แบบจิ๊บจิ๊บเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราตัดภาพไปกินข้าวในป่ากันเลยทุกน้องไปโอเคครับผู้ชมครับวันนี้ก็นี่นะครับผมก็ได้เป็นอาหารป่ามานิดหน่อยนะครับผมก็ไม่ใช่ป่าหรอกเป็นอาหารนี่แหละทั่วไปนี่แหละเป็นไอ้ข้าวไอ้ไก่ทอดกับห่อหมกหน่อไม้เอางี้ดีกว่าน้องๆคือแบบว่าพูดภาษาอีสานดีกว่าเนาะ นั่นแหละพี่น้องก็มีหมกหน่อไม้ใส่หมูนะครับผมกับอันหมกหน่อไม้กับไก่ทอดนะครับมื้อนี้ก็มากินอยู่นอกบ้านครับพี่น้องอยู่ในป่า โอ้ยบางคำเขาดูตัวยังไงมึงดูนะโอ้นี่ หมกหน่อไม้ใส่หมูพี่น้อง แซ่บหลายข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย หมกหน่อไม้บ้าน ย่ายข้างๆแล้วอันเฮ็ดมาให้ ย่ายข้างบ้าน เมียเอ้ย ขอน้ำหน่อยช่วงแค้นมา เบิ่ง ไป เนี่ยครับพี่น้องเวลากินข้าวอ่ะ ผมก็จะกินทั้งทีอ่ะ กินบ่หลาย เป็นคนกินข้าวบ่หลายนะครับกินได้นิดเดียว ไก่นี่เมียซื้อมาเมียมาทอดให้มื้อเช้านี่ หมกปีใส่หมูเราเฮ็ดแซ่บๆหรือยังนี่ แซ่บหลาย โอ้ขอบคุณครับ น้ำพวกเรา กินเขาในปลาแต่แก้วหรูหราที่หายเลย โอ้ยเฮียน้ำปากน้ำดัก เจอลูกโดดเผ็ดหลาย เผ็ดหลายแซ่บหลาย ผู้ใดมักกินหมกปีนะครับ หมกปีใส่หมูสับ หูจักบ่ปี ปีกล้วยไหม หน่วยนอนๆมัน ข้าวเหนียวสิเบิดจิบแล้วพี่น้องเอ้ย ผมมาจิบหนึ่ง มาแล้วครับ อยู่กับธรรมชาติเสียงนกเสียงไก่เสียงกา จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก บ้านผมมันอยู่ในป่านะครับพี่น้อง ครับ หิวข้าวบ่ตัว เห็นผมกินหิวข้าววะ น้องๆหนูๆอาจจะอยู่โรงเรียนอยู่นะมื้อนี้เปิดเทอม กดแชร์ให้นำเด้อกดแชร์หลายๆ กดแชร์1ครั้งเท่ากับให้กำลังใจผมนะครับผมเฮ็ดให้ผมมี แรงเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้ว ไก่ทอดสูตรเมียทอดให้แซ่บที่สุด กรอบ แบบ
วันนี้มีหยังมาให้
หยัง
กับตา
ยังอยาก
อ่ะ
ให้ยังเฮ้ย
น้ำเย็น
ไม่เอาโอ้ยงั้นกินเป็ดก็เลยตายด้วย เมียผมไม่กวนตีนเลยพี่น้อง เอาเป็ดมาให้กินตั้งไหนมันตายตัว ด่าหลังหลัง ปีใจหมูแซ่บฮั่ง แล้วผมมักกินข้าวแบบนี้แหละกินแบบ ชิวๆนั่งกินไปเรื่อยๆ ใกล้แล้ว เขาไปติดหรอ ครับ คำแก้ว มามามา แก้วมา กระดูกแก้วเอ้ย แก้วเอ้ยนั่งลง เดี๋ยวพี่น้องหายับกล่องมันแก้วเอานั่งลงแก้วเอา เอานี่กิน กินเขาก็มาพี่น้องเอากินกันเนี่ย ทำแม่กินมาเขา แพง ทำแพงบ่สนใจแพงหรอกพี่น้อง เป็นหมาให้เปิด แซ่บหลาย หมากินดูไป คนกินเขาไป แซ่บบ่คำแก้วแซ่บบ่ แซ่บหลาย มองหันป่วยพี่น้อง ถ้าไปหาหมอเบิด 3,000 กว่าบาท ป่วยมาไม่สิตายแล้ว โอเคครับพี่น้องสำหรับใครที่มาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพิ่มน้ำนะครับผมแล้วก็อย่าลืม add ไปเล่นเกม ที่ @168winner นะครับทุกคนตรงข้างล่างนี่เลย add ไปเลยนะครับผม อยากให้คลิปหนัง ได้มีหนาก็ add เข้ามาคอมเมนต์นะคอมเมนต์มาครับพี่น้องเนาะวันนี้ก็กินข้าวแซ่บๆพี่น้อง ไปเออไม่ บ๊ายบาย See you again คุณน่ะมีหอดเสียงกบห้องบ้านผมคักอีหลี